สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้จะพูดถึงการคำนวณระยะเวลาของโครงการ หรือว่าบอกว่าเนี่ยโปรเจกต์เนี้ยจะกินเวลาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องของการประมาณค่าหรือว่าเป็นการ estimate นะครับ ซึ่งวิธีที่เราใช้ในการคำนวณเนี่ยมีชื่อว่า Critical Path Method นะครับ งั้นคลิปนี้ก็แบ่งเป็นสองส่วนนะส่วนแรกพูดถึงคอนเซปต์นะครับวิธีการคำนวณนะครับ แล้วก็คิดให้ดูนะครับส่วนที่สองก็คือเราใช้ซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Project Libra นะฮะก็คือตัวนี้นะครับที่เราโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ฟรีนะครับ เอามาคิดคำนวณให้เรานะครับ เรื่องของระยะเวลาของโครงการนะครับ ก็เริ่มเริ่มต้นก่อนนะฮะเราพูดถึงคอนเซปต์ก่อนนะครับ เราสมมติว่านะครับในโปรเจกต์เรานะครับแบ่งเป็นสามงานนะครับ คืองาน A นะครับ ถ้างาน A เนี่ยงาน A กินเวลาสามวันนะครับ งาน B นะครับต้องต่อกับงาน A นะครับก็คือว่า ถ้างาน A ไม่เสร็จนะครับจะทำงาน B ไม่ได้นะครับ มันก็เขียนแบบนี้ครับก็คือว่าเนี่ยต้อง A เสร็จก่อนนะถึงทำ B ได้นะครับ แล้ว B ก็กินเวลาสองวันนะครับ จากนั้นก็ไปที่งาน C นะครับ งาน C งาน C ก็ใช้เวลาสี่วันนะครับ ถ้าโปรเจกต์เรานะครับมีลักษณะของการทำงานแบบนี้นะครับ ก็จะง่ายเลยนะครับ วิธีการ คิดระยะเวลาของที่ว่าโปรเจกต์นี้เสร็จเมื่อไหร่เนี่ย ก็แค่บวกกันตรงๆนะครับ ก็เอาสามบวกสองบวกสี่นะครับ ก็ได้เป็นเก้าวันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า มันเริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ เช่นเริ่มต้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไปที่งาน A นะครับ หรือว่าจะเริ่มทำงาน B นะครับ เลยก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับก็คือ A กับ B เนี่ยไม่ต้องรอกันนะครับ แล้วก็มีอีกงานหนึ่งนะครับ ชื่อว่างาน C นะครับงาน C เนี่ย ก็รอ A นะครับ ต้อง A เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งนะครับเรามีแค่สี่งานนะครับ งาน D นะครับ งาน D เนี่ย ต้องรอให้ A เสร็จนะครับ และต้องรอให้ B เสร็จก่อนนะถึงจะเริ่มทำงาน D ได้นะครับ นะโปรเจกต์เราเนี่ยนะครับมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ การคิดคำนวณก็จะวุ่นวายกว่าเมื่อกี้เยอะ เคสเมื่อกี้แค่บวกกันเฉยๆนะครับ เคสนี้ก็จะเริ่มซับซ้อนมากขึ้นนะก็ต้องใช้วิธีที่เรียกว่า Critical Path Method นะครับ หรือว่า ซี พี เอ็ม เนี่ยต้องมาช่วยคิดนะครับ คราวนี้ก็ใส่ตัวเลขกำกับนะครับว่างาน A นะกินเวลา สอง วันนะครับ งาน B ใช้ สี่ วันนะครับ งาน C ใช้ หก วัน แล้วก็งาน D ใช้ ห้า วันนะครับ แบบนี้นะนะครับโอเค ในการคิดเรื่องของ Critical Path Method นะครับ เราจะคิด สอง รอบนะครับ รอบแรกคือเรื่องของ forward นะครับ ก็คือวิ่งไปในทางทางนี้นะครับ forward นะครับ รอบ สอง ก็วิ่งย้อนกลับนะครับ backward pass นะครับ ประมาณนี้นะครับ สอง รอบนะครับ รอบแรกเนี่ยเราจะเติมค่าในส่วนนี้เรียกว่าเป็นเรื่องของ early นะครับ early start แล้วก็ early finish นะครับเดี๋ยวผม undo ก่อนแล้วกันนะฮะก็คือพูดง่ายคือเติมเลขข้างบนนี้นะครับ มีเลข สอง เลขที่ต้องเติมนะในแต่ละงานนะครับ เลขตัวแรกเนี่ยก็คือ early start นะครับ ก็คือจะเริ่มต้นได้เร็วสุดเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ก็คือ day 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 ศูนย์เลยนะ เริ่มต้นที่ day ศูนย์นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันตรงไหนฮะ เริ่มที่ day, day ศูนย์เหมือนกันนะครับ คือเริ่มได้เลยนะครับ คราวนี้ถามว่า A นะครับ จะเสร็จเร็วสุดเมื่อไหร่นะครับ โอเค ถ้าคุณเริ่มที่ day ศูนย์นะครับ งาน A ใช้สองวัน ก็เสร็จที่วันที่สองนะครับ ก็บวกเข้าไปธรรมดานะครับ เช่นเดียวกันนะครับ งาน B ก็เหมือนกันนะครับ งาน B ก็ถ้าเริ่มต้นเร็วสุดคือ day ศูนย์ได้นะครับ ก็ทำสี่วันนะก็วันที่เสร็จนะครับ เร็วสุดก็คือวันที่สี่นะครับ งาน B ก็เสร็จเร็วสุดวันที่สี่นะครับ ที่เป็นไปได้นะนะครับ โอเค ถัดไปดูที่งาน C บ้างนะครับ งาน C เนี่ยต้องรองาน A นะครับเพราะฉะนั้นงาน A เนี่ยถามว่าไอ้โทษทีงาน C เนี่ยนะครับ จะเริ่มต้นที่ day ศูนย์ได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมฮะเริ่มต้นเร็วสุดที่ day ศูนย์ไม่ได้ เพราะว่างาน A เนี่ยยังไม่เสร็จเลยนะงาน A เสร็จเร็วสุดคือวันที่สองนะครับเพราะงาน C ก็จะเริ่มต้นที่ day ศูนย์ไม่ได้นะครับ ก็งาน C เนี่ยจะเริ่มต้นเร็วสุดนะครับ เรียกว่า early start เนี่ยนะครับ ได้ในวันที่สองนะครับ ก็คือวันที่ A ตัวเนี้ยเสร็จเสร็จนะครับ แล้วงาน C นะจะเสร็จเร็วสุดเมื่อไหร่ก็คือเนี่ยสองบวกหกนะครับ ก็เป็นวันที่แปดนะครับ ประมาณนี้นะครับนะคราวนี้มาดูงาน D บ้างนะงาน D น่าสนใจนะ เพราะว่าเอ่อมันมีสอง choice แล้วนะครับ ก็คืองาน D ต้องรอ A นะครับ แล้วก็ต้องรอ B ด้วยนะครับ มันถามว่างาน D เนี่ยจะเริ่มต้นถ้า day ศูนย์ได้ไหมก็ตอบเหมือนเดิมคือไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่างาน D ต้องรอ A กับ B ให้เสร็จก่อนนะครับ ซึ่งตอนนั้น A กับ B ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่เสร็จเลยนะครับอ่ะมันเริ่มที่ day ศูนย์ก็ไม่ได้นะครับ ถามว่างาน D เนี่ยจะเริ่มต้นที่ day day ทูได้ไหมฮะวันที่สองได้ไหมนะครับ วันที่ A เสร็จแล้วได้ไหมนะครับคำตอบก็คือไม่ได้นะฮะเพราะว่าโอเคนะ A เสร็จก็จริง แต่ว่างาน D เนี่ยมันต้องรองาน B ด้วยตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยงาน D เนี่ยก็เลยเริ่มต้นที่ day สองไม่ได้นะครับเพราะงาน D ก็ต้องเริ่มต้นที่ day ที่ day สี่นะครับ ก็คือเลขที่มันมากที่สุดนะครับ ในบรรดาที่มันต้องรอนะครับ มันก็เริ่มต้นที่ day สี่นะครับแล้วงาน D นะครับใช้เวลาทั้งหมดห้าวันนะครับ เพราะฉะนั้นงาน D ก็จะเสร็จที่วันที่เก้านะครับ ก็สรุปนะครับว่าโปรเจกต์นี้ใช้เวลาทั้งหมดกี่วันถึงจะเสร็จแปดหรือเก้าครับก็ต้องตอบว่าเลขเก้าถูกไหมก็ตอบว่าอันนี้คือเก้าวันถึงจะเสร็จนะครับโปรเจกต์นี้ใช้เวลาเก้าวันนะครับโอเคอันนี้คือเรื่องของ forward pass นะครับคิดไปข้างหน้านะครับ เราจะเติมข้อมูลคือเรียกว่าเป็นพวก early นะ early start ก็คือตรงนี้นะครับ เริ่มต้นได้เร็วสุดเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ early finish นะครับ เสร็จเร็วสุดได้เมื่อไหร่นะครับ เติมสองเลขนี้นะครับ เรียกว่า early start แล้วก็ early finish คราวนี้มันก็โอเคแหละนะฮะถึงขั้นตอนนี้เราก็รู้แหละนะครับว่าโอเคโปรเจกต์นี้ใช้เวลา เก้า วันนะครับ คราวนี้วิธีการนี้นะครับ มันมีชื่อว่า critical path method นะครับคำว่า critical path คืออะไรนะครับ critical path คือบอกว่าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่บอกว่าโปรเจกต์นี้ใช้เวลาอย่างน้อยเท่าไหร่นะซึ่งก็บอกมาแล้วเก้าวันนะครับ แต่ว่า critical path เนี่ยนะครับ มันจะพูดถึงงานนะครับที่ห้าม delay นะครับ path นี้ครับ เป็นงานที่ห้าม delay นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการ delay เกิดขึ้นนะครับ เช่นบอกว่าอาจจะ delay ในงาน B นะครับ โปรเจกต์ทั้งหมดก็จะถูกเลื่อนเป็น delay ตามไปด้วยนะครับเอาใหม่นะ critical path คือ path ที่บอกว่ามันประกอบด้วยงานต่างๆนะครับ ซึ่งงานใน path ในใน path นี้นะครับ งานในเส้นทางนี้นะครับ ห้ามสายเด็ดขาดนะครับ ห้ามมี delay เกิดขึ้นนะครับ ถ้างานใดงานหนึ่งใน path นี้นะที่เรียกว่าเป็น critical path นี้นะครับ มีการ delay เกิดขึ้น โปรเจกต์ทั้งหมดก็จะ delay ตามไปด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ดูง่ายถูกไหมครับ สมมติว่างาน B เนี่ยโอเคนะฮะตั้งประมาณไว้แล้วนะ estimate ไว้แล้วว่า สี่ วันเสร็จนะครับ ปรากฏว่าทำจริงเกิดปัญหาบางอย่างนะขึ้นขึ้นมานะครับ สี่ วันไม่เสร็จนะครับ กลายเป็น ห้า วันนะครับเป็นไงครับ เลขนี้ถูกแก้เป็นเลขห้านะครับนะงาน D เนี่ยเริ่มได้ไหมบอกเริ่มไม่ได้ถูกไหมงาน D คือต้องรอ B เสร็จก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ D ก็จะกลายเป็นเลขห้าแทนนะครับ แน่นอนครับวันที่เสร็จก็ไม่วันที่เก้าแล้วก็เป็นวันที่สิบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นเรื่องของตัว critical path ที่บอกว่างานใดงานหนึ่งนะครับ ในที่อยู่ใน path นี้นะครับ ที่เป็นเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ห้าม delay นะครับ ถ้า delay ปุ๊บโปรเจกต์ทั้งหมดก็จะ delay ตามไปด้วยนะครับเรียกว่าเป็น critical path นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อนี้นะครับ คราวนี้ถามว่าจะรู้ได้ไงหรอว่าเออตกลงงาน B นะครับ กับงาน D นะครับสองตัวนี้มันอยู่ใน critical path นะครับ ก็ต้องทำอันนี้ครับ เรียกว่า backward นะครับคิดย้อนกลับนิดนึงนะครับ ถึงจะทราบว่าโอเคงานไหนบ้างที่อยู่ใน critical path นะครับ เมื่อกี้เราทำ forward เริ่มจาก start นะครับ จุดนี้นะ คราวนี้เราเริ่มจาก finish บ้างนะครับ ตัว backward นะครับ เก้า วันนะครับ บอกว่าเนี่ยโปรเจกต์นี้เสร็จ เก้า วันนะครับ ส่วนของ forward pass เมื่อกี้นะครับ เราสนใจเรื่องของ early นะฮะ early start กับ early finish นะครับสองตัวนี้นะครับเนี่ย early start กับ early finish นะครับ ในส่วนของ backward pass นะครับ เราสนใจตรงนี้ครับ late start กับ late finish นะครับ มาดูตัวนี้ก่อน late finish นะครับ late finish เนี่ยนะครับ ก็คือบอกว่างานนี้นะครับ ช้าสุดที่มันจะเสร็จได้เนี่ยเมื่อไหร่นะครับ โปรเจกต์นี้กินเวลา เก้า วันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าช้าสุดที่มันเสร็จได้คือเท่าไหร่คือเลขเก้านะครับตอบไปเลขเก้านะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ โปรเจกต์นี้กินเวลา เก้า วันนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าช้าสุดที่งาน D เสร็จได้เมื่อไหร่ก็ตอบเลขเก้านะครับ ใส่เก้าเข้าไป สองตัวนะครับ อันนี้ง่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวก็ลองใส่เข้าไปนะครับ เลขเก้านะครับเลขเก้านะครับอันนี้คือ late finish นะครับ late finish ก็คืออ่าวันที่ช้าที่สุดที่งานตัวนี้จะเสร็จได้นะครับ finish นะครับคราวนี้งาน C นะกินเวลา หก วันนะครับ ช้าสุดที่เสร็จคือวันที่ เก้า นะครับ เพราะฉะนั้นช้าสุดที่มันจะเริ่มได้นะก็คือเก้าลบหกนะครับ ก็เป็นเลขสามนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มาดูงาน D บ้างนะครับ งาน D ก็บอกว่าเนี่ยช้าสุดที่มันจะเสร็จได้คือวันที่เก้านะครับ กินเวลา ห้า วัน เพราะฉะนั้นก็ช้าสุดที่มันจะเริ่มต้นได้นั่นก็คือวันที่สี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถัดไปมาดูงาน B บ้างนะครับ งาน B เนี่ยถามว่าจะเติมเลขนี้ก็ค่อนข้างง่ายถูกไหมฮะเนื่องจากว่าเอ่อมันก็ไปดูที่งาน D นะครับ ว่าเนี่ยเอางาน D นะฮะช้าสุดที่มันจะเริ่มต้นได้คือวันที่สี่นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็บอกว่าโอเคนะฮะตัวนี้ก็ก๊อปเลขสี่มาไม่มีอะไรมากนะครับ งาน B ก็ใช้เวลาสี่วันนะครับ ก็ช้าสุดที่มันจะเริ่มต้นได้ก็คือวันที่ศูนย์นะครับสี่ตัวนี้นะครับลบสี่ตัวนี้นะครับเป็นศูนย์นะครับงาน B ก็กรอกเลขค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่ามันก็ลิงก์ไปหา D แค่ตัวเดียวนะครับ คราวนี้มาดูที่ A บ้างนะครับ A จะเริ่มต้องคิดนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า A เนี่ยมันมีสิ่งที่เชื่อมโยงอยู่สองเส้นนะครับ ก็คือ C กับ D นะครับอาจจะมาดูเลขนี้กันนะครับ วันที่ช้าที่สุดที่งาน A จะเสร็จได้นะครับ เลขตัวนี้นะครับ มันก็จะดึงมาจากสองเลขนี้นะครับว่าจะเอาเลขไหนดีนะระหว่างสามกับสี่นะครับ ถ้าจะดึงเลขสี่มาได้ไหมบอกว่าเนี่ยช้าสุดที่ A จะเสร็จได้คือวันที่สี่นะครับ มันก็จะขัดแย้งกับตัวเลขนี้ของ C นะครับ เพราะว่า C บอกว่าเนี่ยช้าสุดที่มันจะเริ่มได้คือวันที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นเลขที่ A นำเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือเลขเลขที่น้อยสุดนะครับ ในบรรดางานที่มันชี้ไปหานะครับแต่ที่นี้คือเลขสามนั่นเองนะครับมันก็เอาเลขสามมานะครับบอกเนี่ยช้าสุดที่ A จะเสร็จได้คือวันที่สามนะครับ A ใช้สองวันนะครับมันก็ช้าสุดที่ A จะเริ่มได้คือวันที่หนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะคราวนี้ก็มาดูนะครับว่าจะรู้ได้ไงว่างานไหนเนี่ยอยู่ใน critical path นะครับ วิธีการพิจารณาคือว่าดูสองเลขนี้นะครับ หรือว่าสองเลขนี้ก็ได้นะครับ ถ้ามันเหมือนกันนะครับแปลว่างานนั้นเนี่ยอยู่ใน critical path นะครับมันงานที่อยู่ใน critical path ก็จะมีนะครับ B นะครับกับ D dog นะครับอยู่ใน critical path นะครับ ส่วนอันนี้ไม่อยู่ใน critical path ก็คือว่าสามารถที่จะเอ่อเรียกว่าไม่ซีเรียสมากนะสามารถที่จะ delay ได้นะครับ คราวนี้ความต่างของสองเลขนี้นะครับเขาเรียกว่า float นะครับ คู่นี้นะครับ เรียกว่า float หรือว่า slack นะครับ งานที่มี float เนี่ยนะครับ task ไหนที่มี float เนี่ยก็เป็นเป็นงานที่ไม่อยู่ใน critical path นะครับ แต่ว่าโอเคนะครับ มันสามารถที่จะอาจจะใช้เวลามากกว่าที่เขียนไปตรงนี้ได้นะครับ จากที่บอกว่าประมาณไว้สองวันนะครับ แต่ว่าถ้าเราเริ่มได้เร็วนะครับ เริ่มวันที่ศูนย์นะครับ เราอาจจะเสร็จช้ากว่าสองวันก็ได้ใช้สามวันก็ได้ก็ยังโอเคอยู่ถูกไหมฮะถ้าเป็นสามวันก็ยังโอเคอยู่นะครับพอสมมุติว่างานนี้ใช้สามวันนะครับนะถามว่ากระทบงาน D ไหมมันไม่กระทบถูกไหมฮะเพราะงาน D เนี่ยกว่าจะเริ่มต้นได้ก็รอวันที่สี่แล้วนะครับ ถามว่ากระทบงาน C ไหมนะครับ ไม่เป็นไรนะเพราะว่าช้าสุดที่มันเริ่มต้นได้คือวันที่สามนะครับ ไม่กระทบเหมือนกันนะครับเพราะการที่งานเนี่ยมันมีเรื่องของ slack อยู่เนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องดีนะเพราะว่ามันจะไม่ไปกระทบเรื่องของเอ่อเวลาทั้งหมดในการที่มันจะเสร็จสิ้นของโปรเจกต์นี้นะครับ แต่ว่างานนั้น late ได้นะครับ แต่ว่า late แล้วมันก็จะกระทบส่วนอื่นนะนะครับ ก็ต้องมาคิดต่อว่าเออถ้ามัน late แล้วเนี่ยตัวเลขตัวนี้เปลี่ยนไปเนี่ยนะครับ มันทำให้เลขอื่นๆเนี่ยนะครับเปลี่ยนตามไปด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงงานนี้งานเดียวเนี่ยงาน A งานเดียวนะครับ ถ้ามันช้าไปหนึ่งวันนะครับ มันก็ไม่เป็นไร โปรเจกต์ทั้งหมดก็เสร็จเหมือนเดิมคือวันที่เก้าเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็ เราก็จะมาดูนะครับว่าเออนี่พูดถึงคอนเซปต์เบื้องต้นวิธีการคิดแบบ manual นะครับ แต่ว่าในการทำงานจริงเนี่ยนะครับมันจะมีงานเยอะกว่านี้นะครับ ไม่ใช่แค่สี่งานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการคิดแบบ manual เนี่ยบางทีมันก็จะผิดพลาดนะครับ ก็ใช้เครื่องมือช่วยในการคิดนะครับ ซอฟต์แวร์ที่เป็นแบบ Project Management Software เนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์นี้อยู่นะคิดได้ในเรื่องของ Critical Path นะครับ อันนี้ใช้ Project Libra นะครับ ก็เป็นซอฟต์แวร์ Open Source Free นะครับ ก็เราก็มากรอกชื่องานเข้าไปนะครับ งาน A นะครับ งาน B งาน C งาน D นะครับ ก็งาน A ใช้ สอง วันนะครับ งาน B ใช้ สี่ วันนะครับ งาน C ใช้ หก วัน แล้วก็งาน D dog นะครับใช้ ห้า วันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาบอกว่าเนี่ยอะไรบ้างต้องรอกันนะครับ A กับ B ไม่ต้องรออะไรใครนะครับ เริ่มต้นที่ day ศูนย์ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนวันนิดนึงนะครับเป็นให้ A เนี่ยเริ่มต้นที่วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งมีนาแล้วกันนะครับ เช่นเดียวกันนะ B ก็เริ่มที่วันที่หนึ่งมีนาเหมือนกันนะครับโอเคนะครับแต่คราวนี้โอเค A กับ B ไม่ต้องรอใครนะครับมันก็ไม่ต้องกรอกในนี้นะครับ มาดู C บ้างนะครับ C เนี่ย รอแค่ A คนเดียวนะครับ ก็ใส่หมายเลขเข้าไปนะครับ รอแถวหนึ่งคนเดียวนะครับ สังเกตว่ารูปภาพเปลี่ยนแล้วนะนะครับ มันจะมีลิงก์ตรงนี้เข้ามานะครับ ประมาณนี้ undo นะครับ ไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเรา redo นะฮะเราก็บอกว่ากรอกหนึ่งเข้าไปตรงนี้นะครับ กรอกหนึ่งเข้าไปนะครับ ก็คือว่า ต้องรองานหมายเลขหนึ่งนะครับ คืองาน A นะครับ งาน D นะครับ ต้องรองาน A กับ B นะครับ ซึ่งคือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะครับ ก็ใส่เข้าไปหนึ่งคอมมาสองนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะ ก็จะเห็นภาพคร่าวๆแล้วว่าเออมันมีการรอกันอยู่นะครับ ถ้าต้องการดูเป็นแบบ ไดอะแกรมแบบเมื่อกี้นะครับ ก็เลือกไปที่ View นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Network นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่างาน B กับงาน D นะครับมีสีแดงนะ ก็คือว่าเป็นงานที่อยู่ใน critical path นะครับ อันนี้ก็ ซอฟต์แวร์ก็ช่วยคิดอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ถูกต้องด้วยนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็พูดถึงวิธีการคำนวณระยะเวลาของโปรเจกต์โดยใช้ Critical Path Method นะครับ แล้วก็ โชว์ให้ดูนะว่าเนี่ยซอฟต์แวร์ที่เป็น Project Management Software นะครับ ก็สามารถที่จะ ช่วยในการหา Critical Path ให้เราอย่างรวดเร็วนะครับ อ๋อนิดนึงนะแถมนิดนึงนะครับคำว่า Critical Path เนี่ยนะครับ ก็มันจะมีคำว่า float นะหรือพูดไปเมื่อกี้นะครับ float ก็คือแบบเป็น สิ่งที่สามารถที่จะ delay ได้นะครับ เป็นช่วงเวลาเป็นระยะเวลาที่เรา delay ได้ที่ว่าไม่กระทบต่อโครงการนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะใช้ตัวนี้เป็น margin นะครับ เป็นการเรียกว่า ใช้เผื่อได้นะครับ เช่นบอกว่าเราอาจจะเอานำ บุคลากรที่อาจจะยังไม่เชี่ยวชาญนะครับ ลูกทีมนะที่อาจจะไม่เชี่ยวชาญในบางเรื่องนะครับ เข้าไปใส่ในส่วนงานที่มี float สูงๆ นะครับเผื่อว่าโอเคมีปัญหา delay เนี่ยก็จะไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าถือว่ามีเผื่อไว้แล้วนะครับ มี float เผื่ออยู่ นะครับ ส่วนงานที่อยู่ใน critical path ก็ต้องเลือกลูกทีมที่เรียกว่ามีความเชี่ยวชาญนะแล้วก็ว่าเราต้องหาวิธีการลดความเสี่ยงต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้งานเสร็จในตามที่กำหนดที่เขียนไว้ในที่ประมาณไว้นะครับในในแต่ละงานนะครับ ครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับในเรื่องของ ซี พี เอ็ม นะ Critical Path Method ครับ สวัสดีครับ